สนับสนุนโดย ยาบรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหล ปวดศีรษะ เป็นไข้ ทิฟฟี่ แผงสีเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
สวัสดีค่ะ มาติดตามฝนฟ้าอากาศกับดิฉันกมลาสน์ เอียดศรีชายนะคะ ในช่วงฤดูหนาวแบบนี้หลายพื้นที่ตื่นเช้ามาได้สัมผัสอากาศเย็นถึงหนาว สลับกับมีฝนตกเล็กน้อยด้วย พื้นที่ไหนอย่างไรบ้างมาติดตามกันเลยนะคะ เริ่มจากพื้นที่ภาคเหนือได้สัมผัสอากาศเย็นจนถึงหนาวเลยค่ะ กับมีหมอกให้ได้ชมกับมีฝนตก 10% ของพื้นที่ตกได้แถวแถวเชียงใหม่เชียงรายลำปางพะเยาและน่าน อุณหภูมิต่ำสุด 15-20 องศาค่ะภาคอีสานเช้าๆได้สัมผัสอากาศเย็นถึงหนาวฝนตกเล็กน้อยบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 14-20 องศา ภาคกลางอากาศเย็นในช่วงเช้าอุณหภูมิลดลง 1-2 องศา ต่ำสุด 18-21 องศา ภาคตะวันออกอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิลดลง 1-2 องศา ต่ำสุด 19-24 องศา ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคใต้ยังมีฝนตก 30-40% ของพื้นที่ค่ะ ตกหนักได้ที่พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส กระบี่ ตรัง และสตูล ทะเลบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงกว่า 2 เมตร ปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิลดลงเล็กน้อย ต่ำสุด 22-24 องศาค่ะ ระยะนี้หลายพื้นที่เจอหลากหลายสภาพอากาศทั้งหนาวทั้งฝนติดตามพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดและดูแลสุขภาพกันด้วย แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ